สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน หัวข้อของวันนี้คือ ความเชื่อที่ไม่สั่นคลอนและความถ่อมใจที่ไม่ประนีประนอม ซึ่งมาจากพระธรรมดาเนียลบทที่สามและสี่ครับ ขอเชิญอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงมีสิทธิอำนาจสูงสุดเหนืออาณาจักรทั้งปวงบนโลก ขอบคุณพระองค์สำหรับความรอดฝ่ายจิตวิญญาณที่พระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในพระเยซู ขอพระองค์ทรงเปิดใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อจะเข้าใจพระวจนะของพระองค์และนมัสการพระองค์แต่เพียงผู้เดียว กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซู อาเมน ความวิตกกังวลของคุณจะเผยให้เห็นถึงการกราบไหว้รูปเคารพของคุณ สิ่งที่คุณกังวลว่าจะสูญเสียไป หรือแม้กระทั่งสิ่งที่คุณคิดถึง ล้วนเผยให้เห็นอย่างแท้จริงว่าคุณนมัสการผู้ใดหรือสิ่งใด พระธรรมดาเนียลบทที่สามและสี่ได้เปิดเผยคำถามสำคัญของพระธรรมเล่มนี้ทั้งเล่มอย่างตรงประเด็น นั่นคือพระเจ้าทรงเป็นผู้ใด แล้วนำไปสู่คำถามที่ส่วนตัวยิ่งกว่านั้น นั่นคือ เราจะนมัสการพระเจ้าได้อย่างไร ในขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่ในท่ามกลางผู้คนที่เป็นศัตรูกับพระเจ้า บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง การนมัสการผ่านการทดสอบที่ร้อนแรง และส่วนที่สอง การนมัสการหลังการพิพากษาที่ยุติธรรม ข้อความสำคัญคือ พระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวทรงสมควรได้รับการนมัสการจากมนุษย์ทุกคน ส่วนที่หนึ่ง การนมัสการผ่านการทดสอบที่ร้อนแรง ประเด็นที่หนึ่งคือการนมัสการเท็จที่ถูกบังคับ กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ทรงสร้างเทวรูปทองคำสูงถึงหกสิบศอก กว้างหกศอก ตั้งไว้ในที่ราบดูราในมณฑลบาบิโลน แม้ว่าเนบูคัดเนสซาร์จะทรงสรรเสริญพระเจ้าของดาเนียลในบทที่สอง แต่ในบทที่สามนี้ เนบูคัดเนสซาร์กลับทรงเปิดฉากด้วยการสร้างรูปเคารพทองคำ ซึ่งเป็นการปฏิเสธความฝันและคำทำนายที่พระเจ้าทรงเปิดเผยโดยตรงในบทที่แล้ว กษัตริย์ทรงประกาศพระราชกฤษฎีกาว่า ทันทีที่พวกเจ้าได้ยินเสียงเขาสัตว์ ขลุ่ย พิณ พิณเขาคู่ พิณใหญ่ ปี่ และเสียงดนตรีทุกชนิด จงหมอบกราบลงนมัสการเทวรูปทองคำที่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์สร้างขึ้น ผู้ใดก็ตามที่ไม่ยอมหมอบกราบลงนมัสการ จะถูกโยนเข้าไปในเตาไฟลุกโชนทันที พระบัญชาของกษัตริย์นั้นผิดพลาด เพราะเป็นการเรียกร้องให้นมัสการสิ่งอื่นใดนอกเหนือจากพระเจ้า นอกจากนี้การนมัสการที่ถูกบังคับย่อมไม่สามารถจริงใจได้เลย เพราะการนมัสการที่แท้จริงต้องออกมาจากใจ พระราชกฤษฎีกานี้มีขึ้นเพื่อสนองความหยิ่งยโสของกษัตริย์ พร้อมทั้งเสริมสร้างอำนาจทางการเมืองของพระองค์ และทดสอบความจงรักภักดีของพลเมือง เมื่อเผชิญหน้ากับโทษถึงตายด้วยการถูกโยนเข้าไปในเตาไฟลุกโชน ประชาชนก็ยอมเชื่อฟังพระบัญชาของกษัตริย์ โดยโทษดังกล่าวเปรียบเสมือนภาพล่วงหน้าถึงการพิพากษาครั้งสุดท้ายของพระเจ้าด้วยไฟ พร้อมทั้งยังท้าทายให้เราพิจารณาถึงผลที่ตามมาจากการไม่ปฏิบัติตามโลกอีกด้วย ประเด็นที่สองคือ การนมัสการแท้ที่กล้าหาญ ในครั้งนั้นมีโหราจารย์บางคนมาทูลเนบูคัดเนสซาร์ว่า มีชาวยิวบางคนคือชัดรัก เมชาก และอเบดเนโก ไม่ยอมทำตามพระบัญชา เขาเหล่านั้นไม่กราบไหว้เทพเจ้าต่างๆของฝ่าพระบาท และไม่ยอมนมัสการเทวรูปทองคำที่ฝ่าพระบาททรงสร้างขึ้น ขณะที่คนส่วนใหญ่ยอมจำนนต่อพระราชกฤษฎีกาของกษัตริย์ ชาวยิวสามคนที่ตกเป็นเชลยกลับปฏิเสธต่อพระราชกฤษฎีกานั้น ชื่อในภาษาฮิบรูของพวกเขาซึ่งมีความหมายว่า พระยาเวห์ทรงเปี่ยมพระคุณ ใครจะเหมือนพระเจ้า และพระยาเวห์ทรงเป็นผู้ช่วยของข้าพเจ้า เผยให้เห็นถึงความเชื่อของพวกเขา แม้ว่าพวกโหราจารย์จะไม่ได้มีหน้าที่ในการกำกับดูแลพระราชกฤษฎีกาดังกล่าว แต่พวกเขาน่าจะรายงานเกี่ยวกับชาวฮิบรูทั้งสาม อันเนื่องมาจากอคติทางเชื้อชาติ ความอิจฉาริษยาที่ชาวฮิบรูทั้งสามมีทักษะที่เหนือกว่า ความเกลียดชังวัฒนธรรมต่างประเทศ และความเนรคุณ โดยลืมไปว่าดาเนียลได้เคยช่วยชีวิตพวกเขาไว้ เนบูคัดเนสซาร์จึงทรงพระพิโรธยิ่งนัก แล้วตรัสกับพวกเขาว่า หากพวกเจ้าไม่นมัสการจะถูกโยนเข้าไปในเตาไฟลุกโชนทันที แล้วเทพเจ้าองค์ใดเล่าจะสามารถช่วยพวกเจ้าให้พ้นจากมือเราไปได้ ชัดรัก เมชาก และอเบดเนโกทูลกษัตริย์ว่า พระเจ้าที่ข้าพระบาททั้งหลายปรนนิบัตินั้นจะทรงกอบกู้และทรงช่วยข้าพระบาททั้งหลายให้พ้นจากเงื้อมพระหัตถ์ของฝ่าพระบาทได้ แต่ถึงแม้พระองค์ไม่ทรงช่วย ข้าพระบาทจะไม่ยอมปรนนิบัติเทพเจ้าของฝ่าพระบาท หรือนมัสการเทวรูปทองคำที่ทรงตั้งขึ้นเป็นอันขาด พระพิโรธของกษัตริย์มีต้นตอมาจากการถูกท้าทายพระบัญชาของพระองค์อย่างเปิดเผย และการตระหนักว่าพวกเขากำลังยอมจำนนต่ออำนาจที่สูงกว่ากษัตริย์ นั่นคือพระเจ้า ซึ่งกษัตริย์ทรงมองว่าเป็นบ่อนทำลายอำนาจอธิปไตยของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงปฏิเสธที่จะยอมรับอำนาจใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าอำนาจของพระองค์เอง และคำตอบของชายทั้งสามนี้คือหนึ่งในถ้อยคำที่สง่างามที่สุดของมนุษย์ อันแสดงถึงความเชื่อที่กล้าหาญ ชัดรัก เมชาก และอเบดเนโกเตรียมตัวตายเพื่อความเชื่อของตน ความวางใจของพวกเขานั้นไม่ได้อยู่ในการรับรองของพระเจ้าในเรื่องความรอดพ้นทางร่างกายจากเตาไฟ แต่อยู่ในการช่วยกู้ของพระเจ้าเพื่อให้พวกเขารอดพ้นทางจิตวิญญาณในที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งที่แน่นอนสำหรับผู้เชื่อทุกคน พวกเขาเข้าใจว่าแม้พระเจ้าจะสามารถประทานการช่วยชีวิตทางโลกได้ แต่พระสัญญาที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือการช่วยชีวิตแห่งการไถ่บาปจากการพิพากษาครั้งสุดท้าย ความเชื่อนี้ได้เปลี่ยนความกลัวของพวกเขาให้เป็นถ้อยคำที่กล้าหาญซึ่งสำแดงว่าพวกเขาเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้าโดยไม่คำนึงถึงราคาที่ต้องจ่าย พระวจนะตอนนี้หนุนใจให้ผู้เชื่อวางใจว่า วิกฤตใดๆในโลกไม่ว่าจะเป็นมะเร็งการติดยาหรือการข่มเหงไม่สามารถทำลายการช่วยกู้ทางจิตวิญญาณที่พระเจ้าทรงรับรองไว้สำหรับบุตรทั้งหลายของพระองค์ได้ ประเด็นที่สามคือ พระเจ้าผู้ทรงช่วยให้รอดพ้น เนบูคัดเนสซาร์จึงทรงพระพิโรธและตรัสสั่งให้โหมไฟในเตาให้ร้อนแรงขึ้นอีกเจ็ดเท่า แล้วสั่งให้ทหารที่กำยำที่สุดในกองทัพจับชัดรัก เมชัก และอเบดเนโก มามัดและโยนเข้าไปในเตาไฟลุกโชน เตาไฟก็ร้อนแรงจนเปลวไฟแลบออกมา แผดเผาเหล่าทหารที่จับชัดรัก เมชัก และอเบดเนโกโยนเข้าไปในเตานั้นสิ้นชีวิต คนทั้งสามที่ถูกมัดไว้อย่างแน่นหนาก็ถูกโยนเข้าไปในเตาไฟลุกโชน เหล่าทหารสิ้นชีวิตทันที แต่ชัดรัก เมชัก และอเบดเนโกไม่เป็นอะไรเลย พวกเขาได้มีประสบการณ์ทางร่างกายตามพระสัญญาทางจิตวิญญาณในพระธรรมอิสยาห์สำหรับประชากรของพระองค์ว่า เมื่อเจ้าลุยน้ำ เราจะอยู่กับเจ้า เมื่อเจ้าลุยข้ามแม่น้ำ น้ำจะไม่ซัดท่วมเจ้า เมื่อเจ้าลุยไฟ ไฟจะไม่เผาไหม้ เปลวไฟจะไม่เผาผลาญเจ้า นอกจากประชากรของพระเจ้าจะได้รับการช่วยให้รอดพ้นทางจิตวิญญาณแล้ว พระเจ้ายังสถิตกับพวกเขาตลอดเวลาและในทุกหนทุกแห่งด้วย ซึ่งรูปเคารพไม่สามารถทำเช่นเดียวกับพระองค์ได้ แล้วกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ก็ทรงลุกขึ้นทันทีด้วยความประหลาดพระทัย และตรัสถามบรรดาราชมนตรีว่า เรามัดสามคนโยนเข้าไปในเตาไฟไม่ใช่หรือ แต่ดูสิเราเห็นสี่คนเดินอยู่ในเตาไฟ ไม่ได้ถูกมัดหรือเป็นอันตรายแต่อย่างใด และคนที่สี่นั้นก็ดูเหมือนเทพบุตร เนบูคัดเนสซาร์ทรงเห็นบุคคลที่สี่ซึ่งเป็นการปรากฏพระกายของพระเจ้าในกองไฟพร้อมกับชายสามคน บุคคลดังกล่าวเหมือนเทพบุตร และเป็นที่เชื่อกันอย่างกว้างขวางว่านี่คือการปรากฏพระกายของพระเยซูก่อนการประสูติของพระองค์ ซึ่งยืนยันว่าพระเจ้าสถิตกับประชากรของพระองค์ในยามทุกข์ยาก และการช่วยกู้ทางจิตวิญญาณก็เกิดขึ้นได้ผ่านทางพระองค์เท่านั้น เนบูคัดเนสซาร์จึงเสด็จไปที่ประตูของเตาไฟและทรงร้องเรียกว่า ชัดรัก เมชาก และอเบดเนโกผู้รับใช้ของพระเจ้าสูงสุดเอ๋ย จงออกมาเถิด ชัดรัก เมชาก และอเบดเนโกจึงออกมาจากไฟ ไฟไม่ได้ทำอันตรายร่างกายของเขาเลย ผมก็ไม่ได้ไหม้ไปแม้สักเส้น เสื้อผ้าก็ไม่ได้ถูกเผาไหม้ ไม่มีแม้แต่กลิ่นไหม้ มหัศจรรย์จริงๆ มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่ทรงสามารถกระทำสิ่งนี้ได้ เนบูคัดเนสซาร์จึงตรัสว่า ขอสรรเสริญพระเจ้าของชัดรัก เมชาก และอเบดเนโก ผู้ทรงส่งทูตสวรรค์ของพระองค์มาช่วยผู้รับใช้ของพระองค์ พวกเขาไว้วางใจในพระเจ้า ละเมิดคำสั่งของกษัตริย์ และยอมตายเสียดีกว่ายอมปรนนิบัตินมัสการพระอื่นใดเว้นแต่พระเจ้าของตน คำสรรเสริญอันน่าทึ่งนี้มาจากแหล่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า หลักการที่หนึ่ง การสถิตและการช่วยกู้ของพระเจ้าพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงสมควรได้รับการสรรเสริญ เมื่อเราเผชิญกับวิกฤตในชีวิต หัวใจของเรามักหันไปหาคำถามที่ว่า ถ้าจุดๆๆจะเป็นอย่างไร ตัวอย่างเช่น ถ้าฉันตกงานขึ้นมาจะเป็นอย่างไร ถ้าฉันต้องเจ็บปวดรวดร้าวจะเป็นอย่างไร กระนั้นชัดรัก เมชาก และอเบดเนโกต่างก็ประกาศถ้อยคำแต่ถึงแม้ออกมาอย่างกล้าหาญ เพราะพวกเขาเชื่อว่าในที่สุดพระเจ้าก็จะทรงช่วยพวกเขาให้รอดพ้นทางจิตวิญญาณผ่านทางพระเยซู พระเจ้าอาจทรงเลือกที่จะช่วยเราให้รอดพ้นจากปัญหาทางร่างกาย หรืออาจทรงช่วยเราให้รอดพ้นผ่านทางปัญหาเหล่านั้น แต่พระองค์ทรงสัญญาและรับประกันว่าในพระเยซูเราจะได้รับการช่วยกู้ทางจิตวิญญาณจากความตายนิรันดร์ การจัดเตรียมเพื่อการช่วยกู้ขั้นสูงสุดนี้คือเหตุผลที่เราควรนมัสการพระองค์ เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก คุณสามารถเปลี่ยนจากความกลัวแบบถ้าจุดๆๆจะเป็นอย่างไร เป็นการประกาศความเชื่อและวางใจแบบแต่ถึงแม้ในความรอดสูงสุดของพระเจ้าได้หรือไม่ การรู้ว่าพระเจ้าทรงสามารถช่วยคุณให้รอดพ้นจากทุกสถานการณ์นั้น ทำให้คุณมีกำลังใจที่จะวางใจและนมัสการพระองค์มากขึ้นอย่างไร ส่วนที่สอง การนมัสการหลังการพิพากษาที่ยุติธรรม ประเด็นที่หนึ่งคือความฝันของเนบูคัดเนสซาร์ เรากษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ ถึงท่านทั้งหลายผู้เป็นพลเมืองทุกชาติทุกภาษาทั่วโลก ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรือง เราเห็นควรที่จะแจ้งให้ทราบถึงหมายสำคัญและปาฏิหาริย์ที่พระเจ้าสูงสุดทรงกระทำเพื่อเรา หมายสำคัญของพระองค์ยิ่งใหญ่เหลือล้ำ การอัศจรรย์ของพระองค์เกรียงไกรยิ่งนัก ราชอาณาจักรของพระองค์ดำรงนิรันดร์ ทรงครอบครองอยู่ตลอดทุกชั่วอายุ เนบูคัดเนสซาร์ทรงเขียนจดหมายฉบับนี้ถึงประชาชาติทั้งปวง เพื่อเป็นพยานด้วยความถ่อมพระทัยถึงฤทธานุภาพของพระเจ้า และถึงประสบการณ์ที่ทำให้พระองค์เองถ่อมพระทัย น้ำเสียงของพระองค์เปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีและเปี่ยมด้วยการป่าวประกาศข่าวดี โดยมีพื้นฐานอยู่บนประสบการณ์ส่วนตัวของพระองค์กับพระเจ้า เราเนบูคัดเนสซาร์อยู่ในวังอย่างผาสุกและรุ่งเรือง ขณะนอนอยู่บนเตียงเราได้ฝันทำให้ตกใจกลัว ภาพและนิมิตต่างๆที่ผ่านเข้ามาในความคิดทำให้ตระหนกตกใจ เราจึงสั่งให้นำปราชญ์ของบาบิโลนทั้งหมดมาทำนายฝันให้ แต่พวกเขาไม่สามารถแก้ฝันให้ได้ เนบูคัดเนสซาร์ทรงเล่าย้อนถึงความฝันอันน่าวิตกกังวลอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งนักปราชญ์ของพระองค์ไม่สามารถตีความได้ เหตุการณ์ครั้งนี้จึงผลักดันพระองค์ให้กลับมาหาพระเจ้าผ่านทางดาเนียลอีกครั้ง เรามองไปเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่ตรงกลางแผ่นดิน มันสูงใหญ่มาก ต้นไม้นั้นเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งจนยอดสูงจรดฟ้า ใบของมันงามน่าดู ผลก็ดกเต็มต้น มันให้อาหารแก่สิ่งมีชีวิตทั้งปวง ทูตสวรรค์ประกาศก้องว่า โค่นต้นไม้ลง ลิดกิ่งออก ตัดใบทิ้งให้หมด และสลัดผลให้เกลื่อนกระจาย แต่จงทิ้งตอกับรากไว้ ให้เขาอาศัยอยู่กับสัตว์ท่ามกลางพืชพันธุ์ต่างๆของแผ่นดินโลก ให้ความคิดจิตใจของเขาเปลี่ยนจากมนุษย์กลายเป็นเหมือนสัตว์จนครบเจ็ดวาระ ต้นไม้สูงใหญ่ในความฝันของเนบูคัดเนสซาร์เป็นสัญลักษณ์ของความเย่อหยิ่งและจักรวรรดิของพระองค์ พร้อมทั้งสะท้อนถึงการกบฏในพระคัมภีร์ก่อนหน้านี้ ซึ่งได้แก่การล้มลงในบาปของมนุษย์ผ่านทางต้นไม้แห่งความรู้ในสวนเอเดน และหอบาเบลที่ขับเคลื่อนด้วยความหยิ่งยโส ในเหตุการณ์ครั้งนี้ ความหยิ่งยโสของเนบูคัดเนสซาร์จะนำไปสู่การพิพากษาของพระเจ้าและการถ่อมพระทัยของเนบูคัดเนสซาร์ ประเด็นที่สองคือคำเตือนที่ชัดเจนของดาเนียล ดาเนียลเปิดเผยว่าต้นไม้สูงใหญ่นั้นคือกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์เอง พร้อมทั้งทำนายความฝันว่า ประกาศสิทธิ์ขององค์ผู้สูงสุดเกี่ยวกับฝ่าพระบาทคือ ฝ่าพระบาทจะถูกขับไล่จากมวลมนุษย์และให้ไปใช้ชีวิตอยู่กับสัตว์ป่า จะกินหญ้าเหมือนวัวและตากน้ำค้างจนครบเจ็ดวาระ จนกว่าฝ่าพระบาทจะเรียนรู้ว่าองค์ผู้สูงสุดทรงครอบครองเหนืออาณาจักรมนุษย์ พระองค์จะประทานอาณาจักรแก่ผู้ใดก็ได้ตามแต่ชอบพระทัย พระบัญชาที่ให้เหลือตอและรากไว้หมายความว่าฝ่าพระบาทจะได้รับอาณาจักรกลับคืนมาอีก หลังจากทรงเรียนรู้แล้วว่าพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์นั้นครอบครองอยู่ ดาเนียลทูลกษัตริย์อย่างกล้าหาญว่า ขอทรงละทิ้งบาปด้วยการทำสิ่งที่ถูกต้อง และขอทรงละทิ้งความชั่วด้วยการเมตตากรุณาผู้ที่ถูกกดขี่ข่มเหง แล้วฝ่าพระบาทจะได้ทรงเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป แม้ว่าเนบูคัดเนสซาร์จะทรงได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าและได้รับคำเตือนมากมาย แต่พระองค์ยังทรงปฏิเสธที่จะกลับพระทัยอย่างสมบูรณ์ ความชื่นชมยินดีที่พระองค์ทรงมีต่อพระเจ้าเป็นเพียงผิวเผิน จึงทำให้ดาเนียลต้องกระตุ้นพระองค์ให้กลับพระทัยอย่างแท้จริง เรื่องราวตอนนี้ท้าทายให้เราก้าวข้ามการสังเกตเพียงฤทธิอำนาจของพระเจ้า ไปสู่การนมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริงด้วยใจที่ถ่อมลงและอุทิศตน ประเด็นที่สามคือ แผนการของพระเจ้าที่สำเร็จเป็นจริง สิบสอง เดือนต่อมา ขณะที่กษัตริย์ทรงดำเนินอยู่บนดาดฟ้าพระราชวังของบาบิโลน พระองค์ตรัสว่า เราได้สร้างบาบิโลนอันยิ่งใหญ่ไพศาลนี้ขึ้นเป็นราชวังด้วยฤทธิอำนาจอันเกรียงไกรของเรา และเพื่อเกียรติบารมีของเราไม่ใช่หรือ พระราชวังอันงดงามตระการตาของเนบูคัดเนสซาร์คือสวนลอยฟ้าแห่งบาบิโลน ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ อย่างไรก็ตาม เนบูคัดเนสซาร์ทรงอวดอ้างอย่างภูมิใจว่า พระองค์ทรงสร้างบาบิโลนด้วยอำนาจของพระองค์เองและเพื่อพระเกียรติของพระองค์เอง โดยทรงอ้างความดีความชอบที่ควรเป็นของพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว เรื่องราวนี้เปิดเผยแก่นแท้ของการกราบไหว้รูปเคารพ นั่นคือการยกความดีความชอบให้กับตนเองหรือผู้อื่น สำหรับสิ่งที่พระเจ้าเท่านั้นทรงกระทำให้สำเร็จได้ กษัตริย์ตรัสยังไม่ทันขาดคำ ก็มีเสียงดังจากฟ้าสวรรค์ว่า กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์เอ๋ย นี่คือประกาศสิทธิ์สำหรับเจ้า ราชอำนาจถูกพรากไปจากเจ้าแล้ว เจ้าจะถูกขับไล่จากมวลมนุษย์ให้ไปอาศัยอยู่กับสัตว์ป่า ให้กินหญ้าเหมือนวัวจนครบเจ็ดวาระ ตราบจนเจ้าเรียนรู้ว่าองค์ผู้สูงสุดทรงครอบครองเหนืออาณาจักรมนุษย์ พระองค์จะประทานอาณาจักรแก่ผู้ใดก็ได้ตามแต่ชอบพระทัย ทันใดนั้นเนบูคัดเนสซาร์ก็เป็นไปตามประกาศสิทธิ์ของพระเจ้า เจ็ดวาระเป็นสำนวนภาษาฮิบรูหมายถึงช่วงเวลาของฤดูกาลหรือปีซึ่งมีระยะเวลาที่ไม่แน่นอนแต่จำกัด โดยพระเจ้าทรงกำหนดช่วงเวลานี้ไว้ การพิพากษานี้แสดงให้เห็นถึงความยุติธรรมของพระเจ้า พระองค์ได้ทรงเตือนล่วงหน้าผ่านทางความฝันและการทำนายก่อนจะทรงลงมือปฏิบัติ พระเมตตาของพระเจ้าเกิดขึ้นก่อนการพิพากษาของพระองค์ แต่จะไม่ดำรงอยู่ตลอดไป การลงโทษเนบูคัดเนสซาร์ดำเนินไปจนกระทั่งพระองค์ทรงยอมรับสิทธิอำนาจสูงสุดของพระเจ้าเหนืออาณาจักรทั้งปวง เรื่องนี้ช่วยเตือนใจให้เราถ่อมใจว่าพระเจ้าเท่านั้นทรงสมควรได้รับการนมัสการจากเราและทรงมีอำนาจควบคุมชีวิตของเรา ความทุกข์ยากของเนบูคัดเนสซาร์มีจุดประสงค์และมีระยะเวลาจำกัด อีกทั้งจะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อพระองค์ทรงยอมรับสิทธิอำนาจของพระเจ้าด้วยการนมัสการ อย่างไรก็ตาม เราไม่ควรระบุว่าความเจ็บป่วยหรือความทุกข์ยากเกิดจากบาปส่วนบุคคลที่เฉพาะเจาะจง แม้พระคัมภีร์จะยืนยันว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์สำหรับความทุกข์ยากทั้งหมด แต่พระคัมภีร์กลับไม่ค่อยระบุสาเหตุที่แท้จริงของความเจ็บป่วยของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง กรณีของเนบูคัดเนสซาร์เป็นข้อยกเว้นที่หาได้ยาก เพราะทั้งความทุกข์ยากและพระประสงค์ของพระเจ้าได้รับการเปิดเผยอย่างชัดเจน เมื่อครบกำหนดแล้ว เราเนบูคัดเนสซาร์แหงนหน้าขึ้นมองดูฟ้าสวรรค์ สติสัมปชัญญะก็กลับคืนมา เราจึงถวายสรรเสริญองค์ผู้สูงสุด เราเทิดพระเกียรติและถวายพระเกียรติสิริแด่พระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่เป็นนิจ เนบูคัดเนสซาร์ทรงประสบกับวิกฤตทางสุขภาพจิต ดังที่เห็นได้จากการฟื้นฟูสติสัมปชัญญะของพระองค์ ทั้งอำนาจอธิปไตย ความอดทน ฤทธิอำนาจ การจัดเตรียม และการไถ่ของพระเจ้า ล้วนปรากฏให้เห็นในการปฏิบัติของพระเจ้าต่อกษัตริย์ พระคัมภีร์ไม่ได้ระบุอย่างแน่ชัดว่าเนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงเป็นผู้เชื่ออย่างแท้จริงหรือไม่ ถึงแม้พระองค์จะทรงยอมรับสิทธิอำนาจสูงสุดของพระเจ้าอย่างเปิดเผย แต่คำประกาศของพระองค์ยังคงไม่เกี่ยวข้องกับตัวบุคคล และหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็แสดงให้เห็นว่าการกราบไหว้รูปเคารพยังคงมีอยู่ตลอดรัชสมัยของพระองค์ พระองค์อาจทรงยืนยันความจริงเกี่ยวกับพระเจ้าโดยไม่ได้ยอมจำนนในการนมัสการอย่างแท้จริง ท้ายที่สุดมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่ทรงทราบถึงสภาวะทางจิตวิญญาณของเนบูคัดเนสซาร์ หลักการที่สอง พระเจ้าทรงทำให้ผู้เชื่อถ่อมใจเพื่อจะนมัสการพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ความสำเร็จในบางเรื่องอาจทำให้เราภาคภูมิใจ จนบางครั้งอาจกลายเป็นความหยิ่งยโสได้เช่นเดียวกับเนบูคัดเนสซาร์ โดยการอ้างความดีความชอบในสิ่งที่พระเจ้าเพียงผู้เดียวทรงสามารถกระทำได้ เพราะพระองค์เพียงผู้เดียวทรงกระทำแต่สิ่งดี พระองค์จึงทรงสมควรได้รับการนมัสการจากเราและจากมนุษย์ทุกคน เราต้องยอมรับด้วยความถ่อมใจว่าเราไม่สามารถควบคุมชีวิตของตนเองได้ พระเจ้าเท่านั้นที่ทรงมีอำนาจควบคุมชีวิตของเรา ดังนั้นเราต้องยอมจำนนต่อการปกครองและการครอบครองของพระองค์ พร้อมทั้งนมัสการพระองค์อย่างสุดใจตามที่พระองค์เท่านั้นทรงสมควรได้รับ การนมัสการของเรามีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะสิ่งที่เรานมัสการหรือผู้ที่เรานมัสการนั้นจะขับเคลื่อนการกระทำของเรา รวมทั้งให้วัตถุประสงค์และแผนการแก่ชีวิตเรา ส่วนใดในชีวิตของคุณที่คุณอาจอ้างความดีความชอบในสิ่งที่พระเจ้าเท่านั้นทรงสามารถกระทำได้ สิ่งใดขัดขวางคุณจากการนมัสการพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวอย่างสุดใจ และหันความสนใจของคุณไปจากพระเจ้าองค์นี้ผู้ทรงสมควรได้รับการนมัสการอย่างเต็มที่ พระเจ้าได้ทรงสำแดงพระเกียรติสิริด้วยการเอาชนะทั้งพระพิโรธและความหยิ่งยโสของเนบูคัดเนสซาร์ ข้อความสำคัญคือ พระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวทรงสมควรได้รับการนมัสการจากมนุษย์ทุกคน ขอเชิญอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงทำให้ผู้หยิ่งผยองถ่อมใจลงและยกชูผู้ที่ยอมรับพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับความจริงที่ว่าพระองค์เท่านั้นทรงสมควรได้รับการนมัสการจากมนุษย์ทุกคน ขอพระองค์ประทานพระคุณแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อจะละทิ้งรูปเคารพทั้งปวง และนมัสการพระองค์อย่างสุดใจ พร้อมกับดำเนินชีวิตที่ถวายพระเกียรติสิริแด่พระองค์ ทั้งในเวลานี้และตลอดไป กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซู อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ